ส่งข่าวมาเป็นตาหนานาย ใส่ว่าไปถึง ทันทีสิบอกพี่ชาย ล่วงเลยมาถึงปีกลายแป้งก็ได้ มาสร้างบ่เจ สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อมหกของกศน แล้วละน้องเธอกินซื่อๆเคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแข่งสะพือ ตกลงจับไม้จับมือ บัดนี้คือบ่เห็นหอดไง ได้แต่ขอพร
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมกับ เฟซบันเทิงซาวด์แล้วก็ ช่องบันเทิงซาวด์ Channel นะครับนี่นะครับวันนี้มีชุดเครื่องเสียงนะครับ มานำเสนอครับพี่น้องปองไปนะครับผู้รักเครื่องเสียง นะครับวันนี้มีชุดสองคูณสองเป็นตู้เอฟฮอนนะครับเอฟฮอนสิบแปด นิ้ว พร้อมดอก ของ นาโนวานะครับดอกนาโนวาอย่างดีเลยนะครับกับตู้ สองคูณสองนะครับ เอฟฮอนสิบแปด นิ้วนะครับ ไม้แท้ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับ วันนี้มาพร้อมกับตู้เสียงกลางสองใบนะครับ ตู้เสียงกลางสองใบสิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็แหลม driver นะครับ เป็นตู้พร้อมไส้นะครับ เป็นตู้พร้อมไส้ นะครับ แล้วก็ได้ ในชุดนี้ก็จะมี mix นะครับ เป็น mix ตัวใหม่นะครับ mix ใหม่ของทาดาแฟนซีแปดนะครับ มี แปด ช่อง มีบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็มี อี คิว ในตัวเอฟเฟกต์นำพร้อมนะครับ แถมไมค์หนึ่งตัวนะครับสำหรับพี่น้องผู้อยากมักร้องคาราโอเกะนะครับ เอาไปร้องหรือว่ารับงานได้เลยนะครับ มีคอร์สหนึ่งตัวแล้วก็ power ชินชิวะนะครับ power ชินชิวะตัวนี้ เสียงดีนะครับ S สองพันสี่ นะครับ S สองพันสี่ นะครับ ตัวนี้ครับเสียงกลางใสมากเลยนะครับ แล้วก็ มีเบสนะครับ เอส วัน เอส สี่ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นแอมคับเบสนะครับ เป็นแอมคับเบสนะครับ ภาคสองภาษาก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องป้องปายบุย พี่น้องบ้านเฮานะครับที่รับชมนะครับกับชุด เครื่องเสียงคาราโอเกะนะครับ สามารถที่จะไปรับงานได้เลยนะครับ ชุดนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ ต่อรองกันได้ถ้าไม่ไกลมากก็ส่งให้ได้นะครับ กับชุด มินิคาราโอเกะนะครับสองคูณสอง นะครับลองฟังเสียงเบิงก็แล้วกันนะครับ หากว่ามักกะติดต่อเข้ามานะครับ กับเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองห้าห้า
หลวงพ่อเจ้าได้ยินแปล โปรดจงคุ้มครองสาวแม่อยู่ดีมีแหงอย่ามีเพศภัย ขอวอนให้น้องแป้งนวลแพงเข งแทงใจ ได้เงินรีบกลับไวไว วินมอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแฟน สัญญา บอกว่าสิมาเฮียนต่อมหกของกศน แล้วละน้องเธอยิ้มซื่อๆเคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวเก่ง
นะครับจะได้ก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ กับยกชุดสองคูณสองนะครับ ที่ร้านบันเทิงซาวด์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า นะครับ สอบถามได้นะครับ